ฟังแล้วดิ
ไซน์ พอดแคสต์
สวัสดีครับผมแบงค์นะครับ
ผมดิวนะครับ
แล้วก็ผมเอกครับ
ก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับรายการ ฟังแล้วดิสายพอดแคสต์ซึ่งมันก็น่าจะมี jingle หน้ารายการแล้วล่ะกูลืม
อ่ะ
อ่ะโอเคก็ช่วงนี้เป็นโควิดระลอกที่3ที่ทางรัฐบาลของเราก็รู้ๆกันอยู่ว่า อ่ะ ก็คุณภาพคับคั่งอ่ะ มาถึงรอบที่3ซึ่งหลายคนก็อาจจะร้อนๆหนาวๆกันซึ่งก็รวมถึงตัวกูด้วย
เออ
แล้วพวกมึงเป็นยังไงกันบ้างถ้าสมมติว่ามันอีกระลอกนึงเนี่ย
ทำอะไรได้ที่ไหนอะทำอะไรไม่ได้วัคซีนก็ยังไม่ได้
ทำใจไงเฮีย
เออมันก็ทำได้แค่นั้นแหละนี่บ้านก็ไม่ได้กลับเนี่ยแล้วไอ้ดิวอะเป็นไงบ้างอยู่ใต้
ก็ที่หาดใหญ่สงขลาก็คนติดเชื้อก็11คนละ
<laughs>
เยอะนะ
กูว่านะมันน่าจะมีคนเพ่นพ่านแหละ ที่
<laughs> มีอยู่แล้วมันช่วงสงกรานต์ด้วย
เผลอๆกูว่าอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะ
ไม่ใช่แค่แบบคนทำงานอ่ะกูมันไม่ใช่แค่คนทำงานมันจะมีพวกนักเรียนนักศึกษาด้วยที่ เขาก็ ออกมาพูดเหมือนกันว่า เขาเรียนจบ ในยุคสมัยโควิดเนี่ยมันลำบากเขาเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ยังมีรุ่นแบบน้องๆนักเรียนที่จะต้องเรียนแบบออนไลน์ เรียนออนไลน์มันก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่ามันคงไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ โรงเรียนอ่ะ
ใช่ อันนี้เรื่องจริงเลย
ใช่แต่ว่ามันก็ดีอย่างนะอย่างที่เราเคยคุยกันมันก็ยังพอมีเวลาว่างแต่ว่าอย่างน้องๆเขามีเวลาว่างเนี่ย เด็กสมัยเนี้ยเขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่เหมือนสมัยเราสมัยเรามีไม่กี่อย่างหรอกอินเทอร์เน็ตเรายังต้องวิ่งไป ที่ร้านเพื่อเติมบัตร
อืม
คือการเล่นเน็ตครั้งนึงเนี่ยมันโหลดนานมากแต่เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องมือช่วยเยอะแยะไปหมด
อ่า
มันทำให้เด็กเนี่ยมี activity มากขึ้นและหนึ่งในนั้น ก็คือ การออกแบบ การวาดรูป
อืม
อ๋อกูคิดว่าแบบหนึ่งในนั้นก็คือการฟังพอดแคสต์ของเรา
<chuckles>
มันมีส่วนใหญ่ในพอดแคสต์เนี่ยเด็กๆเนี่ยเขาฟังอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วมันก็มีน้องๆที่อายุกำลังเรียนหนังสืออยู่มัธยมอะไรเงี้ยเขาก็สอบถามเข้ามาว่า อยากให้พี่ๆเนี่ยช่วยแนะนำโปรแกรม ออกแบบหรือว่าแอปออกแบบแอป วาดภาพพวกเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ให้กับเขาหน่อยเขาจะได้ใช้ในช่วงโควิดนี่แหละกูว่าเขามีเวลาเยอะแยะแหละช่วงโควิดเนี่ย
อืม ก็เป็นแอปเกี่ยวกับออกแบบวาดภาพใช่ไหม ในไหนวะ เขาได้บอกป่ะในไหน
ใช่ จริงๆเขาไม่ได้บอกว่าในไหนหรอกแต่เราก็คงยึดที่เป็นแอปก่อนแล้วกันใน
อืม
ในแท็บเล็ตใน มือถือแต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นในแท็บเล็ตนะส่วนในมือถือเนี่ยก็จะเป็นพวกแอปพลิเคชันสำเร็จรูปเป็นส่วนใหญ่
อืมอืม
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึง ไอ้เครื่องเล็กๆอ่ะเราพูดถึงเครื่องใหญ่ๆก่อนอย่างพวกคอมพิวเตอร์
อืม
อย่างพวกเดสก์ท็อปอะไรพวกนี้มันมี ตัวไหนบ้างที่เราใช้กันอยู่นะครับแล้วก็เผื่อน้องๆคนที่ฟังเนี่ย
อ่า
ทุกคนเลยเผื่อเขาจะเอาไปเริ่มฝึกตั้งแต่มัธยมเพราะเดี๋ยวนี้มันฝึกกันได้อยู่แล้วทาง YouTube อะไรเงี้ยฝึกก่อนเตรียมเข้ามหาลัย
อืม
เดี๋ยว topic เนี้ยเป็น topic ถนัดของอาจารย์ดิวเลยก็ว่าได้ที่เขาได้ สอนนักศึกษาผ่านมาแล้วกี่รุ่นต่อกี่รุ่นกี่คนต่อกี่คน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
เอากันสดๆอย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะดิวโปรแกรมในคอมเผื่อน้องๆเขาฟังอยู่ มีอะไรให้ใช้บ้าง
ถ้าเกิดในสายกราฟิกก็จะ หลักๆก็จะมีอยู่2โปรแกรมเนาะก็คือ Photoshop แล้วก็ Illustrator ใช่ไหม
อืม
จริงๆแล้ว มันก็เป็นโปรแกรมสร้างภาพเหมือนกันนั่นแหละแต่การใช้ประโยชน์อาจจะต่างกัน
อ๋อโปรแกรมสร้างภาพ
นิดนึง อ่า
ดิวมันก็ใช้บ่อยดิโปรแกรมสร้างภาพเนี่ย
เออใช่
<chuckles>
เออกูเป็นนักสร้างภาพ
เอ้ย อ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ต่อต่อต่อ
อ่ะต่อถ้าเกิด Photoshop อาจจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการเหมือนกับ retouch การตัดต่อภาพ การที่แบบการวาดภาพ มากกว่าส่วน Illustrator มันจะเป็นแนวเหมือนกับ เขาเรียกว่าจัด composition ของภาพปะเอออันนี้แบงค์ช่วยเสริมหน่อยดิ
เออจะนิยามยังไงดี
จาก ประสบการณ์ของมึง
อ๋อถ้าเป็นฝั่ง Illustrator จะเป็นการสร้างภาพ vector เนี่ย ก็ สามารถสร้างใน Illust ได้อย่างเดียวใน Photoshop ไม่ได้ซึ่งอยากหาความแตกต่างอยากให้ search Google มากกว่ากูไม่อยากให้ข้อมูลเดี๋ยวมันผิด vector เนี่ยก็จะเป็นภาพที่ คำนวณจากหลักคณิตศาสตร์และการย่อขยายได้ไม่แตก เวลาที่เรา ใช้ส่วนใหญ่ใช้ Pen Tool ใช้พวกบัตรอะไรพวกนี้ใน Illust ก็จะคล่องตัวกว่าการจัด layout อะไรเงี้ยใน Illust จะคล่องตัวกว่า
อืม
ส่วนราคา2โปรแกรมนี้ บอกราคาก่อนนะ2โปรแกรม ถ้าเป็น Student เนี่ยก็ตกเดือนละ300บาทนะ
ต่อหนึ่งโปรแกรมใช่ไหม
ถ้า ต่อ1โปรแกรมต่อ1โปรแกรม ใช่ซึ่งถามว่าแพงไหม ก็ บอกไม่ได้ว่ะไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันแพงไหมอ่ะ เพราะ ถ้าเทียบกับราคา ฮีโร่ใน ROV ก็ประมาณนั้นก็น่าจะจ่ายได้ <laughs> คิดว่าน่าจะจ่ายได้ตกวันละ10บาทอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่หนักมาก
เออ
อ่ะ
ก็ถ้าสุดท้ายมันทำแล้วมันช่วยสร้างรายได้ให้เรา
เมื่อกี้ดิวจะพูดอะไรนะ
อาจจะได้ก็โอเคนะ
โอเคเป็นการใช้งาน
อืมอืม
มันหลากหลายอ่ะ
อืมก็ช่วยกันสนับสนุนของแท้แล้วกัน แล้ว ในเดสก์ท็อปเนี่ยมีโปรแกรมที่สามารถตัดต่อภาพหรือวาดภาพที่เป็นฟรีไหม เอออันนี้อยากรู้ว่ะ
เอาเสียตังค์ก่อนถ้าเป็นฝั่งเสียตังค์ก็จะเป็นพวก Adobe Premiere Pro Adobe After Effects ส่วนใน Desktop ถ้าเป็นตัดต่อภาพต้องให้เอก เสริมพวกตัดต่อภาพพวกวิดีโออะไรเงี้ย
วิดีโอในคอมใช่ป่ะ ก็หลักๆเราก็ตัดต่อวิดีโอก็เราก็ใช้ Premiere แหละ
แต่นั้นมันเสียเงินไงถ้าแบบไม่เสียเงินอ่ะ
ถ้าไม่เสียเงินเหรอ
มีปะ
ยากละเพราะว่าก็ใช้ Premiere อย่างเดียวเลยก็ชินมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะเออพวก Premiere
เออใช่
เอออะไรพวกนี้
มันมีพวก Sony Vegas ปะ
เวกัสใช่มีเออ
ใช่ไหม
พูดถึงถ้า
Vegas
ในคอมใน PC ใช่ป่ะถ้าในฝั่ง Windows อ่ะมันมีแต่จำชื่อไม่ได้อันนี้ต้อง ขออภัย จริงๆแต่ว่าถ้าใน
เออแล้ว Vegas มันฟรีปะ
เวกัสเหรอเอออันนี้ไม่รู้ไม่เคยใช้ด้วยเวกัสเนี่ย
Vegas มันฟรีไหม
เหมือนเพื่อนใช้ตอนสมัยเรียนก็ crack ด้วย
อืม
<laughs> ก็เลยไม่รู้มันฟรีหรือเปล่า
อืม <laughs> เออ
โคตรเหี้ย
เอ้ยแต่ถ้าเกิดในเดสก์ท็อปฟรีกูแนะนำโปรแกรมหนึ่งนะ
เอออะไร
อยู่ๆก็เพิ่งคิดได้
อ่ะ
เออโปรแกรม Blender
อ๋อ อ๋อเออ
เฮ้ย
อ๋อ
Blender มันตัดต่อได้ใช่ไหม
3D ไงใช่ไหมอ๋อมันตัดได้แล้วเด็
มันทำ 3D ได้วาดภาพได้ตัดต่อได้ ครบ ทุกทุกกระบวนการ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้มันวาดภาพได้แล้ว Blender เนี่ย
เออ เออแล้วมันสามารถที่แล้วมันทำสามารถทำพวกเขาเรียกว่า frame by frame อะภาพแอนิเมชันแบบ
อ๋อ
frame by frame อะเออ
อ๋อวาดแบบ frame by frame อะนะอ๋อ
โดยการ เออถ้าเกิดใครที่สนใจลองไป search ได้เลยว่า Blender Get Pencil แล้ว
อ๋อ
มันก็จะมีผลงานเยอะแยะมากมายที่แบบนักพัฒนาหรือนัก creator เขาทำกัน
อ๋อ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 
อืม
เยี่ยมเยี่ยมนี่ก็ความรู้ใหม่เหมือนกันนะเนี่ย
เออมีไอ้นี่อีกไหม ชื่ออะไรวะ KineMaster เหรอ
KineMaster นั่น มีใน PC เหรอ
ในคอม
อ๋อ
มีใน PC ใช่
อันนั้นถ้ากูเคยใช้แต่ในมือถืออะก็ตัดได้แต่มีลายน้ำถ้าเอาลายน้ำออกก็จ่ายตังค์รายเดือน
แล้ว ใช่มันจะมีลายน้ำใช่เหมือนเป็นปีก็ถูกมั้งเหมือนปีละ 600นะ
เออ อืม ไม่แพงไม่แพง
พวก KineMaster ตกเดือนละ 500ตกเดือนละ500ก็ใช้ Adobe ก็ได้เหมือนกัน
อืม เออ แต่ว่าถ้า
อ่ะทีนี้ก็จะมีไอ้นี่อีก
เออ
ที่กูนึกออก มี มันชื่ออะไรวะ
อ๋อ
Affinity Design อ่ะ กับ Affinity Photo อ่ะมันจะเหมือนกับ
อ่า
Illustrator Photoshop เลยแต่ว่าหน้าตาเครื่องมือมันจะไม่เหมือนกัน
อ่า
มันถูกกว่ามันซื้อขาดน่าจะเป็นตัวละ700บาทมั้งช่วงโปรก็ประมาณ 500อะไรเงี้ยมีขาย
อืม อ๋อ เออเออใช่ใช่ ถ้าพูดถึงโปรแกรมตัดต่อเมื่อกี้เพิ่งนึกได้ถ้าใช้ Windows เนี่ยกูไม่ค่อยรู้แต่ถ้าใน Mac อ่ะมันมีติดมากับ OS เลยก็คือ iMovie
เออมึงเคยลองไหมเอก
เออ iMovie นี่คลาสสิก
ก็ ลองลองอยู่เหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้มันกูไม่ค่อยได้มีงานให้ตัดวิดีโออ่ะก็เลยยังไม่ค่อยได้ลองมากเท่าไหร่
อ่ะในเดสก์ท็อปเราตกอะไรไปปะ
อืมโปรแกรมฟรีกูจำชื่อไม่ได้จริงๆว่ะไอ้ที่ตัดต่อภาพเหมือน Photoshop แต่เป็นโปรแกรม Open Source อ่ะ
โปรแกรม Open Source แปลว่าอะไรอ่ะ
Open Source ก็คือ เป็นโปรแกรมที่ นักพัฒนาคนพัฒนาเขาอ่ะเขาเปิด source code ก็คือไอ้โค้ดที่เขาเขียนโปรแกรมไปแหละเปิดให้สาธารณะเข้ามาดูได้
หรือง่ายๆก็คือเป็นโปรแกรมฟรีนั่นเองใช่ไหม
แต่ว่ามันก็ยังมีรายละเอียด detail ลึกๆซึ่งยังไม่พูดถึงในนี้แล้วกันว่ามันจะมี Open Source มี Freeware อะไรพวกเนี้ย เออมันนิยามมันต่างกันแต่ช่างมัน เรื่องนี้เอาไว้ก่อน
แต่ต้องบอก concept สำหรับคนที่หัดใช้นะว่าทุกโปรแกรมอ่ะ ถ้าเข้าใจ concept มันอ่ะ เครื่องมือมันไม่ได้ต่างกันมากอ่ะ
อืม
หมายถึงว่าจุดประสงค์ของโปรแกรม ของแต่ละโปรแกรมมันจะคล้ายๆกัน ส่วนเครื่องมืออ่ะมันก็แตกต่างกันนิดหน่อย
อืมอืมใช่
เออ มันหัดกันได้ไม่ยากเท่าไหร่
ใช่ใช่
แล้วคราวนี้มาฝั่งของมือถืออะมือถือแท็บเล็ตอะ พวกมือถือ iPad อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีใครมีตัวอะไรแนะนำ
ถ้าแท็บเล็ตกูใช้ iPad อยู่ก็พอรู้บ้าง อืมก็ลองเริ่มจากพวกสายวาดรูปแล้วกันก็คือเราอาจจะไปเทียบเท่ากับ
อืม
Photoshop ก็ได้ถ้าวาดรูปนี่ก็มี Procreate Procreate อันนี้นี่ก็ ฮิตกันคนใช้กันเยอะ ก็คือมันเป็นแอปที่ใช้วาดรูป Painting รูปโดยเฉพาะเลยแล้วก็ในตัวมันก็คือมัน base layer และมัน layer base อยู่แล้วเหมือน Photoshop แล้วก็ สามารถปรับสี retouch ได้ แบบ basic ประมาณนี้ แล้วก็เพราะว่าคนใช้กันเยอะเนี่ยพวก brush พวก palette สีเนี่ยไปหาโหลดได้เยอะเลย หรือถ้าสายวาดรูปอีกตัวที่กูรู้ก็คือ Adobe Fresco ไม่รู้อ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ
อืม
Fresco ตัวนี้ก็วาดรูปได้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็เราสามารถ sync กับ Creative Cloud เข้าไปทำใน Photoshop ต่อได้เลย เพียงแต่ว่าไอ้ Fresco นี่มันจะ retouch ไม่ได้ ปรับสีไม่ได้ ก็คือวาดสมมุติวาดสีแดงปั๊บแล้วเอ้ยอยากจะปรับ hue มันหน่อยนึง ปรับไม่ได้ไม่มีให้ปรับ
ไอ้เหี้ยลำบากใจเหมือนกันนะ
<laughs>
มึงจะต้องตัดสินมึงจะต้องแม่นพอสมควรอ่ะ
เออแต่แปรงสีน้ำมันดีมากเลยนะ ลองใช้ดูแล้ว แบบปาดปั๊บเหมือนใช้สีน้ำจริงๆเลย นั่นแหละ เออ แล้วก็บอกราคา Procreate นี้ก็จะ ราคา 299 บาท 300 แหละ ซื้อขาด ส่วน Fresco นี่ก็ เดือนละ 300 บาท แต่ว่าซื้อก็คือใช้ร่วมกับ Photoshop Mobile ได้เลย
โอ้โห ฝั่งมือถือฝั่งแท็บเล็ตอ่ะพวก Photoshop กับ Illustrator ก็มีเหมือนกัน
อืม
โดยก็ใช้ Account เหมือนกับในคอมเลยมันก็ sync กัน
ใช่เออ แต่ว่าถ้าพูดถึง Adobe นี่เราต้องมา พูดภาพรวมก่อน การจ่ายเงินของมันใช่ป่ะ ถ้าเราสมมุติว่าเราจ่าย
อืม
Photoshop บนคอมแล้วอ่ะ มันก็เดือนละเท่าไหร่นะ700ถ้านักศึกษาก็300 ถ้าซื้อจ่ายแบบอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็แอปใน iPad ใน mobile เงี้ยมันใช้ได้เลย แต่ถ้าเราจ่ายรายเดือนสำหรับ
ใช่
mobile อย่างเดียว มันก็จะใช้โปรแกรมของเดสก์ท็อปยังไม่ได้
เอาเหรอมันจ่ายแยกด้วยเหรอถ้าเป็น mobile ก่อนจ่าย mobile ก่อน จะไม่เดสก์ท็อปเหรอ
ก็มันน่าจะงั้นนะเพราะว่าราคาปกติอะอย่างของเดสก์ท็อปอะมัน700แต่ว่าของ mobile อะมัน300
อ่า
ถ้าว่าจ่ายของ mobile แล้วไปใช้บนคอมได้กูจ่ายของ mobile ดีกว่าปะล่ะ
อ๋อครึ่งครึ่งเหรอ
ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง <laughs> เออ
<chuckles> เออก็จริงอ่ะ
ก็แล้วคราวนี้ไปสาย vector กันบ้าง Illustrator ใน iPad ก็มีนะ แต่กูไม่เคยใช้ แต่ว่าที่กูใช้
อืม
ก็ชื่อแอปกราฟิก กราฟิกเลยอะกราฟิกเฉยๆเลย อ่า
อืม
ก็ มีเครื่องไม้เครื่องมือเหมือน Illust เลยแล้วก็ใช้ค่อนข้างจะสะดวกอยู่ ราคา280บาทนะ เออมันมีมานานแล้วล่ะมีมานานก่อนที่ Illust บน mobile มันออกมาแล้วมันพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ถือว่าใช้ได้อยู่
ก็มี Adobe Draw
ดอนี้ก็เน้นวาดใช่ป่ะล่ะแต่มันวาดเป็น vector
อันนี้ เน้นวาด
เออ
เป็น vector เหมือนกันเป็น Draw แล้วก็ มันมี pen ป่าวะ น่าจะไม่มี pen นะ มีแค่ brush ที่เป็นแบบ
เออใช่
freeform
คือถ้าอย่างพวก Illust อะไรพวกเนี้ยมันจะเน้นแบบทำ shape ใช่ป่ะแต่ว่าถ้าไปแบบวาดเป็นเหมือน
ใช่
brush เลยอะแต่เป็น vector อะก็คงต้องไปอันนั้นแหละ จริงๆคือถ้าถามว่าในเบื้องต้นเรานึกโปรแกรมอะไรออกบ้างก็คงเป็นตระกูลของ Adobe แหละ แต่ว่า ข้อเสียที่มันตะขิดตะขวงใจก็คือมันต้องจ่ายรายเดือนใช่ป่ะบางคนก็คงอยากได้โปรแกรมแบบซื้อขาดอะขอซื้อทีเดียวได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งมีเยอะมากอันนี้อาจจะต้องไปหาที่เราคุยกันนี่ก็เหมือนแนะแนวให้เริ่มต้นแล้วกันเนาะ
ใช่ ใช่
พอไป search อาจจะเจอโปรแกรมอื่น
อืม
อีก มากมาย
เดี๋ยวเราจะ list ให้ในแคปชั่น
อืม
แล้วกันว่ามันมีโปรแกรมอะไรบ้าง
อ่า
ซึ่ง ถ้าจะสรุปก็คือ ในเดสก์ท็อป ส่วนใหญ่ที่เราแนะนำอ่ะจะเป็นฝั่ง Adobe กับ Affinity Design จะมีอยู่2ตัวนะ
อืม
ถ้าใครอยาก เสียทีเดียวก็เป็นฝั่ง Affinity ที่ เครื่องมืออาจจะไม่ได้เลิศเลอขนาด Adobe Photoshop กับ Illustrator แต่ว่าทำได้ค่อนข้างเกือบเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าใครมีเงินทุนหน่อยอ่ะ ก็มาฝั่ง Adobe ก็ work เพราะว่า มันต่อยอด ได้ในอาชีพในอนาคตอะเพราะว่าอาชีพอย่างเราๆเนี่ยมาใช้ Adobe กันอยู่แล้ว
อืม อืม
พวกบริษัทอะไรพวกเนี้ยก็ เป็นพวก Adobe Asset ให้
อื ม
แล้วก็ Adobe ดีอย่างคือมันก็มาใช้ในมือถือ ได้ด้วยอะ
อืม
มันมี Adobe Cloud มีอะไรพวกเนี้ยมัน เป็นเจ้าตลาดฝั่ง
ใช่แล้วไอ้ข้อดี
ออกแบบอยู่ละงานออกแบบ
มันมีนี่แหละไอ้ Adobe Cloud เนี่ยเราทำจากตรงนู้นแล้วเราก็ save ไว้บน Cloud แล้วไปทำต่อที่อื่นบนเครื่องอื่นได้เลยอ่ะใช่ อืม นั่นแหละมันจะ flow กว่าถ้าหากว่า อยากคิดว่าจะทำในระยะยาวอะนะเอออนาคตอยากจะทำจริงจังอะไป Adobe อะมันสะดวกสบาย
และอีกปัจจัยหนึ่งที่น้องๆจะเลือกใช้โปรแกรมมันก็อยู่ที่ อยากเป็น graphic design หรือว่าอยากเป็นนักวาดภาพหรือเราอยากจะใช้แค่แต่งภาพอันเนี้ย มันก็มีส่วนในการแบบเลือกแอปที่จะใช้เหมือนกันเนาะ
อืม
แล้วแต่ objective
เออแต่ว่า ไอ้ Photoshop บน
ให้แล้ว
iPad มึงได้ลองบ้างหรือยังวะล่าสุดอะ อ๋อเหรอ
ยังไม่ได้ลองอัปเดตเลย
กูลองแล้วกูรู้สึกกูไม่ชอบคือหรือว่าอาจจะเป็น เพราะว่ากูใช้ Procreate มาไหม
อ๋อ
มันเลยแบบรู้สึกว่ามันการใช้งานอ่ะมันไม่ลื่นเท่า Procreate อ่ะ
อ๋ออันนี้คือ Photoshop เลยป่ะหรือเป็น
เออ
Photoshop Express Photoshop Mix อะไรพวกนั้นป่ะ
Photoshop เลยอ่ะ
อ๋อ
ของใน iPad นะ
อ่า
เออแต่กูใช้แค่แบบโหมดวาดภาพไงแต่ไม่ได้ลองใช้แบบโหมดในเรื่องของการตัดต่อรูปหรือการปรับแต่งรูปอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อ๋อกูเคยใช้แบบตัดต่อ
ก็มันอาจจะดีก็ได้
retouch รูป work ใช้ได้เลย
เออเออเป็นไง
เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันค่อนข้าง
อืม
ดีเลยใช่ป่ะ
ใกล้เคียงกับบนเดสก์ท็อป อ่า
อืมอืมอืม
แต่ว่าอันนั้นคือกูลองมานานละหลายเดือนละตอนนั้นอะ โปรแกรมมันไม่เสถียร
อืมอืม
ทำทำแป๊บแป๊บระเบิด
เออ ใช่ก็ลองหลายเดือนแล้วเหมือนกัน
เออระเบิดโคตรบ่อยเลยเลยไม่ได้ใช้อีกเลย
เออใช่ อัดลูกไปแม่งออก
เออแต่ว่าพอมันเป็นแอปของ
โอเค
iPad ก็คือพอมันระเบิดแล้วกลับไปทำต่อได้นะมันเหมือนมัน save ให้อ่ะ
อ่าใช่ใช่
อ่า
อ๋อ
ก็ถ้าทนรำคาญที่มันระเบิดบ่อยได้ก็โอเคก็ทำไป
เออข้อดีของ iPad อย่างที่เอกพูดเลยก็คือเวลาแบบทำอะไรแล้วอยู่ๆแอปมันแบบระเบิดหรือเอออยู่ๆมันหลุดออกไปอ่ะแต่พอเราเปิดใหม่ปุ๊บมันจะค้างหน้าต่าง
อืม
artwork ล่าสุดที่เราทำไว้
เออ
โดยที่แบบเออมันไม่เหมือนเดสก์ท็อปอ่ะที่แบบเอ้ยมันไม่ถ้าเกิดเราลืมกด save มันก็พังเลยอ่ะหรือไม่แบบไฟล์ก็ error ไปเลยอ่ะ
เออ
นี่แหละเป็นข้อดีของการทำงานบน
อืม
iPad นะ
อ่า
นั่นแหละครับ แล้วตอนนี้เป็นตอนที่เราเอามาพูดกันจากคำถามของน้องๆที่ ถามเข้ามาทาง YouTube นะครับ ก็ดีใจที่เด็กสมัยนี้มีเครื่องมือให้เลือกใช้เยอะมาก แล้วก็มี โปรแกรมต่างๆให้ได้เลือกใช้ แล้วก็เริ่มได้ไวใครเริ่มได้ไว
อืม
รู้ตัวว่าชอบในอาชีพนี้ก็ ไม่สำคัญว่าโปรแกรมไหนหยิบจับสักตัวแล้วเราลองหัดมันไปเรื่อยๆเรายังพอมีเวลาเราก็หัดไปเรื่อยๆเราก็จะได้ skill บางอย่างในการใช้พวกซอฟต์แวร์พวกเนี้ยมันใช้ข้ามไปข้ามมาได้อยู่แล้วเพราะว่าเราเข้าใจ concept มันนะ
แล้วก็ยุคนี้เป็นยุคของคอนเทนต์ออนไลน์นะอย่างน้อยถ้าเราไม่ได้เป็น graphic design โดยตรงแต่อาจจะเฮ้ยนึกอยากเป็นยูทูบเบอร์อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ใช้ skill พวกเนี้ยทำปกทำกราฟิก อะไรพวกเนี้ยเสริมความน่าสนใจในคลิปงานได้
ใช่แล้ว
เป็นอย่างดีใครทำตรงนี้ได้น่าสนใจก็น่าจะได้ยอดวิวได้เปรียบตรงนี้มากกว่าคนอื่นนะ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ เรานะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ